คนที่ทำ challenge เนี้ยมีความอุตสาหะมากๆ แล้วก็มีความตั้งใจช่วยไปดูของทุกคนไปแบบไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไปปั่นเออไปปั่นยอดวิวไปปั่นยอดไลค์ให้เขากันเลย เพราะว่ามันมันใช้เวลาจริงแล้วมันใช้ความตั้งใจค่ะเพราะว่ามันมันเหมือนแบบทุกขั้นตอนมันต้องมี storyboard เหมือนเราถ่ายงานเลยอะไม่งั้นมันมันไม่สามารถจบได้อะมันต้องเริ่มจาก clean clean แล้วต้องใส่อุปกรณ์ก่อนนะใส่ accessory ก่อนนะอะไรทำไมอะไรเงี้ยใช่
ของเราใช้เป็นเสร็จกี่ชั่วโมงครับ
รวมๆถ้ารวมแต่งหน้าด้วยนะคะหญิงว่าน่าจะมีสักเจ็ดแปดชั่วโมงใช่ใช่ก็หกเจ็ดชั่วโมงแต่เราทำการบ้านนะเราซ้อม
เออ เออเอ
เราซ้อมเราท่องเราแบบว่ามีเวลาค่ะเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราเห็นเทรนด์มาตั้งแต่แบบหลังสงกรานต์แต่ว่าหญิงไปวิ่งมาราธอนที่ต่างประเทศแล้วกลับมาติดโควิดไปอาทิตย์นึงตอนแรกก็เลยกะว่าเออไม่ทำแล้วมันคง
อ เออ
late มันคงช้าเทรนด์มันจะไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเล่าให้แม่ฟังว่าแบบเออเนี่ยดูชุดไว้หมดแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็แบบโอ้ทำก็ดีนะอะไรเงี้ยเสียดายอะไรเงี้ยหญิงก็เลยทำไหมล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ เออก็วันจันทร์มันวันหยุดพอดีจันทร์ที่แล้วมันวันหยุดวันหยุดยาวไงเออแม่ก็ว่างๆก็ทำก็ทำอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายวันจันทร์ลงคลิปวันอังคารไปเลย
เออ แล้วแม่รู้ไหมว่ามันต้องการทำคลิปอันเนี้ยมันต้องใช้เวลานานมากต้องเปลี่ยนการแต่งตัวต้องกว่าจะ
ไม่หญิงก็หญิงไปหญิงเอาไปแต่เช้าแล้วก็ให้แม่เขามาสักบ่ายสองเพราะของแม่เขาแค่แบบเปิดปึ้งแล้วก็เป็นแบบ
เออ
เป็นแบบเต็มเลยสวยเลยไงแต่ของเรามันต้องแบบค่อยๆใช่ค่ะอืม
ใช่ใช่ เราต้องลบ makeup นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
อะไรนะ ท้อน่ะไม่ท้อแต่ว่าแบบหิวไงเพราะว่าชุดมันชุดมันโชว์นะท้องมันหิว มันยังไม่กล้ากินแต่พอถ่ายเสร็จโอ้โห ไม่เข็ดนะแต่ว่าง่ายกว่านี้ก็ก็ดีเหมือนกัน <laughs> เอาแค่แบบว่าสักสี่ห้าชั่วโมงก็น่าจะกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย
เห็นตัวเองมันเป็นยังไง
ใช่แม่สวยมากแม่แต่งหน้าง่ายกว่าหญิงอีกบล็อกตาแม่เขาจะแบบบล็อกตาเขาสวยอะของเรามันเป็นบล็อกตาปลอมอะเราผ่าเอา
เออ
<laughs> ใช่ลงทุนเองค่ะ
ไปเยอะขนาดไหนครับพี่เพราะบางคนเขาว่าจะจ้างจ้างทีมงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เยอะก็น่าจะ อ๋อ ของหญิงก็มีมี ใช่ของหญิงก็เป็นสตูแล้วก็มีทีมแต่งหน้าเสื้อผ้าหญิงเขาให้ยืมโชคดีไป
เออโชคดีไป
ใช่แต่ว่าเขาก็น่ารักมากร้านนี้คือแบบส่งมาให้หลายแบบมากอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลือกแต่เขาก็ให้ให้ดาราหลายๆคนได้ได้ได้ยืมใช้อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าอนาคตถ้าอยากใส่ก็บอกนะพี่หญิงเพราะว่าคือชุดแบบนี้บางทีถ้าเราไม่รู้วิธีการใส่หรือว่าขั้นตอนของการใส่หรือว่ากำไลอ่ะเขาบอกกำไลอ่ะเวลาเรียงก็ต้องเรียงให้ถูกด้วยนะ
ได้ยืม
ใช่ มันเหมือนกับมีวันนะมีอะไรอย่างเงี้ยวิธีการเรียงขั้นตอนโหมันแบบเออ
งานละเอียด
detail มันเยอะมากใช่
พอ detail เยอะลงทุนเยอะลงแรงเยอะใช้เวลาในการถ่ายทำนะมันคุ้มค่ากับ feedback ที่ยังไงบ้างครับ
ก็หญิงว่ามันก็ มันก็เป็นนานๆหญิงจะทำคอนเทนต์ที่หญิงไม่ได้ทำบ่อยเนาะแล้วก็ถ้าทำทีนึงมันก็คือมันก็อยากทำให้มันสวย เพราะว่ามันก็อยู่ในหน้า feed ของเรา เราก็อยากเก็บเอาไว้เป็นหนึ่งชิ้นงานละกันเหมือนเราทำชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งไว้เป็นแบบเออเป็นอะไรให้คนได้เห็น ใช่ใช่หญิงรู้สึกว่าเออถ้าทำก็อยากทำให้มันดีให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจเพราะหลาย ๆ คนก็ชอบ แล้วก็จริงๆหญิงอะเห็นคอมเมนต์จากน้องๆหลายคนแล้วแหละว่าแบบพี่หญิงไม่ทำหรอพี่หญิงไม่ทำหรอคือพี่หญิงเป็นแบบเหมือนแบบสาวน้อยภารตะในยุคหนึ่งเลย สาวน้อยนะ ตอนนั้นน้อยตอนนี้ใหญ่ละ <laughs> ณตอนหนึ่งในณยุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็หลาย ๆ คนคงแบบอยากเห็นภาพเราแบบเป็นแบบอีลุงตุงนางอะไรเงี้ยอืม
จะมีโอกาสชวนคุณตุลมาบ้างไหมครับ
ชวนแล้วค่ะ ไม่ยอมเล่นด้วย
เออ
<laughs> จริงๆนางเป็นคนแต่งอินเดียเท่มาก เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ตุลมีเพื่อนเป็นเป็นเป็นคนอินเดียอย่างปีที่แล้วก็มีงานแต่งงานของลูกๆอะไรเงี้ยเจนเดียวกับพี่ตุลเนี่ยแหละแล้วตอนนั้นเราก็เราก็อยากแต่งมากเลยแต่เขาไม่ยอมแต่งเขาบอกว่าเออแบบชุดมันนานแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ถ้าตอนนี้ถ้ารู้จักร้านนั้นนะหญิงก็จะยืมชุดไปงานแต่งเพราะว่าใส่แล้วมันก็สวยจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากอยากเดี๋ยวให้เขาลงรูปตอนเขาใส่ดีกว่าอืม
แสดงว่าติดใจคอนเทนต์จะมีจะมีแผนต่อไปไหมครับ
มีมี
มีแล้วใช่ไหมแต่รอ
ใช่ แต่แต่แต่คงไม่ใช่อะไรที่แบบคือหญิงเออที่เหนื่อยขนาดเนี้ยมันเหนื่อยไปอ่ะเอออาจจะง่ายขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ทำนานขนาดเนี้ยใช่ไหมเออ เออ ครับอีกเรื่องหนึงครับพี่หญิง ร่วมงานกับกามินเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้กำลังติดกระแสเลย
อ๋อ น้องน่ารักมากคือน่ารักทั้งแน็กทั้งกามินคืออย่างแน็กเองเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนอะตั้งแต่เล่นหนังแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสร่วมงานส่วนตัวก็ชอบชอบแน็กในเรื่องของการการทำงานอยู่แล้วเห็นเขามี
เออ อืม
energy ในการทำงานสูงมากอะไรเงี้ยค่ะส่วนกามินเองเนี่ยวันแรกที่เจอเลยคือวันถ่ายภาพนิ่ง ก็คือรู้สึกว่าแบบโหเป็นคนที่มีความ เขามีพรสวรรค์บางอย่างอะคือมี shining บางอย่างที่แค่ยิ้มอะห้องมันสว่างแบบว่าแววตาความความสดของเขาค่ะความใสความ ความ energy ที่มันสดและใสจริงๆ คือเราต้องยอมรับว่าเวลาเราทำงานมาในระยะหนึ่งอะบางทีมันจะมีมันจะมี energy ของความแบบมันทำจนคุ้นชิน แต่เขาอะมันเหมือนมันเหมือนเปิดโลกใหม่ของเขาแล้วมันเหมือนเหมือนเด็กที่เปิดไปในแบบเปิดประตูดิสนีย์แลนด์แล้วเขาตาเขาเป็นประกายในการทำงานแล้วมันทำงานง่ายมากคือการทำงานวันนั้นมันง่ายมากคือเขาถ่ายแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันได้มันอยู่มันแบบเออรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ที่ born to be อะค่ะแล้วก็
ขอคิวนานไหมพี่เพราะว่าคิวเขาค่อ้นข้างจะแน่นกันทั้งคู่
โอ ขอคิวก็จริงๆหญิงติดต่อมาติดต่อไว้ตั้งแต่ประมาณแถวแถวมีนาอะไรเงี้ย
อ๋อ ก่อนที่เขาจะไปกลับไปด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คือเราถ่ายกันรอบก่อนก่อนที่เขาจะกลับไปรอบก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขากลับมาก็เป็นช่วงที่เราโปรโมทสินค้าพอดีใช่
อืม เออ เราร่วมงานกับเขาได้ดีแบบนี้เราสำหรับเรามีการ cheer up เขาไหม
Cheer up ในเรื่อง
ในเรื่องความสัมพันธ์
โอ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เท่าที่เราเห็นมันน่ารักนะคะเราเราว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วหญิงก็เชื่อว่าความสัมพันธ์ของคนสองคนมันเริ่มจากความใกล้ชิดและยิ่งการทำงานที่มันมีแรงกดดันจากการทำงานแล้วเขายังสามารถทำงานต่อกันไปได้ด้วยดีแล้วก็ยังสามารถเป็นทีมเดียวกันอยู่อ่ะหญิงว่าอันนี้มันก็เป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างแล้วแหละแต่ว่าเราก็เวลาเรานั่งมองเขาคู่กันเออมันดูเป็นธรรมชาติแล้วมันดูน่ารักจริงๆอ่ะเออหญิงก็รู้สึกว่าเออแบบถ้าเขาเป็นแฟนกันได้จริงๆก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามีดราม่าไงพี่หญิงเลยทำให้หลายๆคนที่แบบว่า ไม่อยากที่จะเอออะไรอย่างเงี้ยแบบ แบบเออแบบว่าเหมือนไม่เชียร์แล้วอะไรเงี้ยมันส่งผลกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราไหมพี่
อ๋อ หญิงว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนใน part ของงานหญิงว่าก็คงต้องแยกแยะค่ะแต่ว่าถ้าในเรื่องของหญิงนะหญิงมองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนความขนาดคนเราที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงอ่ะมันยังมีปัญหามันยังมีความไม่เข้าใจแล้วมันยังมีการต้องปรับเลยค่ะแล้วเราต้องยอมรับว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบยังน้อยมากแล้วเขาต้องเดินผ่านอะไรกันมาในเรื่องของการทำงานในเรื่องของกระแสสังคมในเรื่องความคิดของคนรอบด้านที่ผลักดันเขาหรือรักเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความคาดหวังอ่ะหญิงว่าแบบช่วยเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าอย่าไปกดดันดีกว่าเพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องที่ดีนะคนสองคนกันมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วการสองคนที่อยู่กันคนละประเทศมาเจอกันหญิงว่ามันก็เป็นเรื่อง
เออ อ่า
magical เป็น destiny บางอย่างนะหญิงว่าช่วยสนับสนุนเขากันดีกว่า
แต่ตัวเราไงผลิตภัณฑ์เราอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบมันจะมีผลกระทบไหมเพราะบางคนก็แบบไม่ค่อยจะเห็นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายมันมีสองแง่อยู่แล้วพี่หญิง
อืม อ๋อ หญิงว่ามันก็จริงๆสำหรับหญิงหญิงว่ามันไม่กระทบค่ะหญิงว่าคนเราแยกแยะกันออกแล้วจริงผลิตภัณฑ์เราอร่อย
เออ จ้ะ
<laughs> ก็อยากให้ลอง ก็อยากให้ลองดูเออลองเข้าไปแบบว่าลองซื้อมาชิมดูจริงๆแล้วก็แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราแค่รู้สึกว่าใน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 ชิ้นงานหนึ่งมันก็เป็นชิ้นงานในเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแยกแยะกันออกว่าไม่มีใครเอามารวมกันหรอกแล้วก็ หญิงว่าหลายๆคนที่ได้มองเขาอะแล้วเราเราเห็นแล้วเรามีความสุข
ความน่ารัก
ใช่เวลาเราเห็นเขาไลฟ์อยู่ด้วยกันเขาเต้นเขาอำกันเขาสอนกันกินทุเรียนถอนทำอะไรกันมันเป็นความสุขเป็นความสนุกอะค่ะให้มองเป็นเรื่องอย่างนั้นดีกว่า
แต่ในมุมมองของพี่หญิงที่ได้ร่วมงานกับเขาอะเขาก็ถือว่าทั้งคู่เขาโอเค
หญิงว่าก็น่ารักทั้งคู่นะเป็นเป็นคนที่อ๋อตั้งใจทำงานทั้งคู่ค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นคนหนึ่งก็คือทำงานในวงการมาในระยะเวลานานแต่ว่าอาจจะแบบอาจจะแบบเหมือนค่อยๆสอนอีกคนนึงไปในเวลาเดียวกันหญิงว่ามันเป็นความน่ารักดีเขาค่อยๆเรียนรู้กันไปหญิงว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักดีนะน่าให้กำลังใจ
พี่หญิงตอนนั้นเราใจแป้วไหมเพราะว่าตอนนั้นที่เขามีปัญหากันแล้วแน็กก็บอกว่าแบบ
อืม
cancel งานเลย
<laughs>
เราแบบว่ากลัวแบบ
กุมขมับไหม มันก็มีสัญญานะ <laughs> ในเรื่องในเรื่องของเอกสารคือคือแต่เราก็เราเข้าใจนะเราเราเข้าใจว่า เราเองเราก็เคยผ่านช่วงเวลาเหล่านี้มา มันก็มีแหละ puppy love มันก็ต้องมีความ
วัยรุ่นเนาะ
มีความแบบไม่เข้าใจกันบ้างหรือว่าแบบอ่ะอาจจะรับช้าอาจจะตอบช้าอะไรมันมีอยู่แล้วแหละ เราเข้าใจเราก็เราก็เชื่อว่าคนสองคนถ้ามันเป็นคนที่ต้องเจอเจอกันคู่กันจริง ๆ มันจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาเข้าใจแล้วก็แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆ ไปได้เองอืม
ยังต้องมีเจอร่วมงานอะไรกันอีกไหมครับ หรือว่ายังมี
ของหญิง
อะไรติดติดค้าง
มีค่ะ เดือนมิถุนาเรามีเอ่อเรามีอีเวนต์ใหญ่ใช่
มีใช่ไหม เปิดตัว
ในเดือนมิถุนาเดี๋ยวจะก็เริ่มเริ่มโปรโมทไปแล้วในในช่องทางโซเชียลต่างๆ น่าจะได้น่าจะได้มี meet and greet น้องๆด้วย ก็คิดว่า
เขากลับมา
ค่ะ
ทำงานเขาเหมือนเดิมไหมเหมือนกับตอนที่
ก่อนที่เราจะจ้าง
เหมือนเดิมนะ วันที่ทำงานก็คือแบบเหมือนเดิมใช่ใช่ค่ะ ก็แบบตั้งใจทำงานกันทั้งคู่เต็มที่เราก็ไม่เคยเห็นเขาทำงานแบบ เป็นอย่างนี้คือตอนถ่ายถ่ายภาพนิ่งอ่ะเขาก็จะมาเหมือนเป็นทำเป็นแบบเหมือนถ่ายชุดนี้เสร็จเขาจะกลับไปเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยแต่ตอนไลฟ์อะเราเห็นเขายาวๆเออมีเสน่ห์ดีว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่เลยอืม
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มีคน